ละครสั้นเรื่องน้องเอาแต่ใจ ไปรับชมกันเลยเย้ นี่ลูก พ่อจะทำอาหารให้กินนะเดี๋ยวเข้าไปด้านในก่อน พ่อทำอาหารให้กินนะ โอเค พ่อทำอะไรให้กินก่อน ไปก่อนนี่น้องไปเถอะ กินข้าว น้องนั่งสิ ฉันโกรธมากนะเออ เราโกรธมากนะเดี๋ยวพี่โกรธมากนะ โอเค โว้ย ทำกับข้าวเสร็จแล้ว กินไก่ไปหนึ่งตัวนะเดี๋ยวพ่อทอดไก่ โอเคฮะทำไมหนูติดผักไปด้วยอ้าว ก็ว่า พี่อะกินข้าวพี่อะ อันนี้แหละพี่กินผักไปแล้วที่โรงเรียนน่ะ เออแล้วก็พี่อะอันนี้ด้วย หนูไม่อยากกินผักหนูไม่อยากกินผักหนูไม่อยากกินผัก โว้ย เดี๋ยวแบ่งให้พี่ เออแบ่งละอ้าวแล้วทำไมพี่ได้ผักน้อย
เออ
อ้าวทำไมต้อง
เอาเลย
ทำไมต้อง
กุ้งเหรอถ้ามันเกินก็ไม่ต้องแต่ก็ได้
เพราะ โค ไม่ต้องอันนี้ด้วย ฮ่าหนูไม่อยากกินผักหนูไม่อยากกินผักหนูไม่อยากกินผัก
ล่ะอ๋อ
เฮ้ยเอาแต่ใจเหลือเกิน โบนั่งเฝ้าด้วยนะ มาโบนั่งเฝ้าด้วย โบนั่งเฝ้าด้วย โบนั่งเฝ้าลูกสองคนด้วยนะ เดี๋ยวพ่อจะไปซื้อขนมนะ โอเคค่ะ เอาอะไรห้ามเกินสิบบาท เอ่อ ห้ามเกินสามสิบบาทเอากุนที่จอยค่ะ แล้วก็เลโอเคได้ ของหนูเลแล้วก็ควีนที่จอยสีฟ้าโอเคสีชมพู โอเค เข้าไปซื้อ ไปซื้อดีกว่า สวัสดีเอาอะไรคะ เลแล้วก็คาเฟ่ แล้วก็ เล แล้วก็ แล้วก็เลแล้วก็ ค่ะ ไปดีกว่า อืมอ้าย เดี๋ยวจอดไว้ที่เดิมเดี๋ยว เพราะว่าผิดกฎหมายนะว่าเราเป็น โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมันชน อ้ายชนจริงด้วย อ้ายชนจริงด้วย ปลาลูกกินเสร็จยังยังค่ะ เฮ้ย ไก่เหลือเท่าเดิมอยู่ อิ่มยังอิ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวพ่อจะไปเออ มาเดี๋ยวพ่อจะไปนะ อะไรคะ เดี๋ยวพ่อจะ ไปกันกี่คน ไปไหนอยากไปซื้อของเล่นค่ะ โอ้ยอะไร แค่ไปเซเว่นเลย อยากไปหนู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 อยากไป อยากไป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  งา อยากไปอ่ะอยากไป อยากไปมาก อยากไปอยากไปอยากไปตบหน้าพ่อเลยนะ นี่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  เออเออก็ได้ไป เออเออก็ได้ไป โอเค พ่อเดี๋ยวหนูก่อนทีนะ โอเค ลูกนี้ต้องขออะไร เยอะมากเลย หนูทำไมไม่ไปตัดผมหึทำไมลูกไม่ไปตัดผม หนูอยากปล่อยให้มันยาวถึงนี่เลย พ่อเลยแล้วพ่อเลยแล้ว เกือบเลย โอ้ย พ่อจะ พ่อจะแจกเงินนะ พ่อจะแจกเงินหนึ่งพัน สองพันได้ไหมคะพ่อ ไม่ได้จ้าฮ่า ท่านพ่อไม่ให้หนูจะกรีดลั่นอยู่ตรงนี้เลย โอเคสองพันก็ได้ของหนู ง่ายๆสบายสบายหนึ่งพันค่ะได้เลย แจกเงินกันแล้วนะ ซื้อของดีกว่า ว้าวเป็ดเห็ด สวยมาก ให้หนูไปซื้อของดีกว่า ว้าวว้าวต้นคริสต์มาส อันนี้ด้วยหนูอยากได้มาก จักรยานหนูก็อยากได้ นี่ก็อยากได้ โห ตุ๊กตาเด็กหนูก็อยากได้มากเลยเดี๋ยวไปทำพ่อดีกว่าพ่อ อะไร หนูอยากเอาตุ๊กตาอันนั้นมันการโชว์แสดงไง มันไม่ใช่ของแต่มันทำจากโฟมไม่เชื่อหรอกค่ะพ่อ ไม่เชื่อหรอก หนูจะไม่เชื่อสักอย่าง เออซื้อไปซื้อไป มันเป็นตุ๊กตามันจำลอง ก็ได้ ว้าวอันนี้ ว้าวอันนี้ก็สวยเหมือนกัน ไปทำพ่อดีกว่าพ่อหนูอยากได้ต้นคริสต์มาสและถุงเท้าอ่ะ โอ้ยอันนี้มันเลยคริสต์กาลคริสต์มาสแล้ว เดี๋ยวมาตอน อันนั้นนะโอ้ยมันนานเกินนานเกินเลย นานเกินมากเลยพ่อนานเกิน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  ไอ อะไรเนี่ยเด็กเอาแต่ใจ เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บแป๊บแป๊บ เสร็จแล้วจ่ายตังค์ให้พี่จันจรดีกว่า พี่ได้เท่าไหร่คะสิบบาทจะเอ่อสามพันบาทจะได้เลยจ้าได้แล้วค่ะ เย้ได้ไปแล้วอืม ได้ซื้อของเล่นกินได้ช็อกโกแลต พ่อหนูเสร็จแล้ว โอเคเก็บไว้นะลูก นานจังเลย ลูกเอาอะไร หนูอยากเอาเป็ดโอ้ย เห็นไหมดูราคาสามพันบาทเนี่ย ยากเกินไปไหม เพราะไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นหรอกพ่อไม่ได้รวย ไม่ได้รวยขนาดนั้น พ่อกันเนาะพ่อก็ไม่ได้รวย สักอย่างเลย เอาวันเล็กนี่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 เอาซื้อหมดเลย อันนี้ราคาแค่สิบบาทเฮ้ย ซื้อก็ได้พ่อ ไปจ่ายตังค์หน่อย พี่จันจรคะ เท่าไหร่ เท่าไหร่คะ ทั้งหมด หนึ่งร้อยบาทอืมเอาจ่ายไป โอเค พ่อได้มาแล้ว เฮ้ยถึงเวลากลับบ้านแล้วลูก ไปไปไป กลับบ้าน พ่อหนูอยากไปสวนสนุกไม่ได้หนูอยากไปหนูอยากไป หนูอยากไปเล่นถ้วยน้ำชา รถไฟเหาะแล้วก็ อันนั้นด้วย ซื้ออะไรไป จะเล่นอะไรไปเยอะแล้ว ปะไป ไปลูก ปะ ปะ ไปสวนสนุกแล้วทำไม ไปดูโรงละครไหมไม่ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวเดี๋ยวหมีจะมาทำร้าย ไปเล่นถ้วยน้ำชาอย่างเดียวนะ โอเคค่ะพ่อ เล่นแค่ถ้วยน้ำชานะลูก รอพี่ด้วยสิไปรอพี่ได้ยังไง ก็พี่ชักช้า อันนี้มันรับผิดชอบของพี่นะ ตอนตอนพี่เกิดมาพี่ก็ไม่เคยด่าเลยนะ เลย นะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะ บ๊ายบาย